ตะกี้ไหนเอามีสองแก้วใจ
อันนี้แหละ
เขาอยากเรียกบาริสต้า
ถ้าเป็นหนูคือแต่งตัวคนเมืองไทยเนี่ยเอานี้
โอเค เดี๋ยวอเมสองแก้วจ่ายก่อนนะเจ้าเนาะ
เจ้า เจ้า
เอาน้ำอ้อยมะกรูดนะเจ้าเนาะ
มะนาว
ไม่โหลดใจนะ
เพิ่มน้ำอ้อยมะกรูดแถมหนึ่งนะเจ้าเนาะ น้ำอ้อยมะกรูดเข้าจ่ายตังค์
ทำไมถึงแห่ระเบิด
ทำไมอ่ะ
ระฆังลูกระเบิดวัดแม่ลานเหนือเขามีประวัติของเขาอ่ะ สมัยก่อนนะ
เจ้าของร้าน
ครับ ความจริงแล้วไอ้คำว่าแห่ระเบิด ถ้าเป็น 10 กว่าปีก่อนเนี่ย ห้ามพูดเด็ดขาดในเมืองแพร่นะ เพราะความหมายคือคำล้อเลียนคนแพร่ ว่าคนแพร่โง่ ซึ่งผมเป็นคนแพร่ ผมก็ไม่ชอบคำนี้เลย เพราะโดนล้อ 20 ปีของการอยู่กรุงเทพเนี่ย มันไม่ขำเลย เจอครั้งแรก ครั้งแรกก็นึกว่าขำๆนะ แต่เจอ 20 ปีมันไม่ขำแล้วแบบ เพราะถูกตอกย้ำให้แพร่โง่ แพร่โง่ เพื่อนๆเนี่ยก็ชอบล้อดีแหละ คนเหนือด้วยกันเนี่ย ลำปางเชียงใหม่ก็ยิ่งล้อ ทีนี้ผมก็เป็นพวกตั้งคำถาม เป็นนักเขียนด้วย ผมรู้สึกว่า เราอยากรู้จริงๆ มันเป็นอย่างที่เขาว่าจริงหรือเปล่าวะ อะไรเงี้ย แต่มันไม่มีคนแพร่คนไหนมาบ้าขยี้เอาปมที่คนแพร่ไม่อยากพูดเอาขึ้นมาคุ้ยเขี่ยนะ ผมว่าขยี้จริงๆ ผมไปเจอข้อมูลชิ้นเนี้ย ถ้าพี่ผ่านเมืองแพร่นะ แนะนำให้ไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์เสรีไทยที่โรงแรมภราดร ต้นขั้วข้อมูลมาจากกลุ่มเสรีไทยเขาทำไว้เรียบร้อยแล้ว ผมก็มาขยายความต่อเลย เพราะปรากฏว่ามันไม่ใช่แห่เขาล้อเลียนกันที่ว่ามีคนที่คนแพร่แห่ระเบิดแล้วแตกตายกันขบวนแห่คนแพร่โง่ ไม่ใช่ ปรากฏว่ามีการทิ้งระเบิดที่อำเภอลองจริงๆพี่ แล้วก็การแห่ ทำขบวนแห่ระเบิดอะ มันไม่ได้แห่แบบระเบิดแตกตาย แต่เป็นการแห่ไปทำระฆังวัดอย่างที่เรารู้กันก็มีสามวัดนี่เองนะครับ แต่คำถามว่าแล้วทำไมต้องเอาระเบิดมาทิ้งที่บ้านปินที่อำเภอลองด้วย ห่างไปจากร้านผมเนี่ยทางรถไฟนี่ฮะ ไป 15-16 กิโลจะเจอสะพานรถไฟห้วยแม่ต้า ผมเข้าไปดูก็เจอหลุมระเบิดเต็มไปหมดเลย เจอเส้นทางลำเลียงเสบียงญี่ปุ่น เจอ เฮ้ย ปรากฏว่าเรื่องราวไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เป็นการทิ้งระเบิดจริงๆ แล้วทิ้งลงมาทำไมอ่ะ ปรากฏว่ามันเกี่ยวพันกับสงครามโลกครั้งที่สอง สมัยสงครามโลกที่สองอ่ะ ปกติเราจะว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะอยู่แถวๆไอ้กาญจนบุรีใช่ไหม แต่ทีนี้ปรากฏว่ามาทางเหนือด้วย ตอนนั้นสมัยนั้นอ่ะกองทัพญี่ปุ่นตั้งอยู่ตรงสบตุ๋ยลำปาง แล้วเกี่ยวพันกับคนแพร่ว่าคนแพร่เป็นเสรีไทย ต้นโตที่อำเภอลองเชื่อมถึงอำเภอหนองม่วงไข่นี่เอง ชี้เป้าให้อเมริการะเบิดตรงเนี้ยมาทิ้งตรงเนี้ย นี่คือภาพถ่ายทางอากาศที่อเมริกาบันทึกเอาไว้ เพื่อตัดเส้นทางลำเลียงญี่ปุ่น ฉะนั้นการทิ้งระเบิดจึงไม่ใช่การทิ้งซี้ซั้ว แต่ทิ้งอย่างมีวัตถุประสงค์และเกี่ยวพันกับคนแพร่ว่าคนแพร่กล้าหาญ ที่มามันจึงกลายเป็นเรื่องพลิกกลับตาลปัตรเลย ไม่ใช่จู่ๆทิ้งซี้ซั้วแล้วหลังสงครามโลกครั้งที่สองเสร็จปั๊บเนี่ย คนสามคนนี้คือตัวที่ story ในแห่ระเบิดพ่อโอเป็นเสรีไทยคนสุดท้ายอำเภอลองพาผมไปสัมภาษณ์พ่อสมานกับพ่อชาญณรงค์สองคนนี้คือคนใน story เรื่องแห่ระเบิด คือตอนนั้นพ่อสมานแกเป็นพระเป็นเจ้าอาวาสวัดแม่ลานเหนือแกเล่าให้ฟังว่ามีระเบิดบางลูกที่จมอยู่แถวเนี้ยแล้วมันไม่ระเบิด แกเข้าไปดูเลย พอเข้าไปดูก็ถามว่าพ่อจริงหรือเปล่าที่เขาบอกไม่รู้เป็นระเบิดไม่จริงฉันรู้เป็นระเบิดอ้าวแล้วพ่อเข้าไปดูทำไมอ่ะฉันตั้งใจจะเอาระเบิดมาทำระฆังวัดอ้าวแล้วมันไม่ระเบิดกลางขบวนแห่เหรอถ้ามันระเบิดแกจะยังมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร แล้วมันจะเป็นทรงระฆังอย่างนี้ได้เหรอแก ก็บอกว่าไอ้ตัวระเบิดพวกนี้มันถูกแกะชนวนหมดเรียบร้อยแล้วดินระเบิดออกเกลี้ยงหมดเรียบร้อยเจอแต่ปลอกเหล็กใหญ่ๆถามว่าใครเป็นคนแกะดินระเบิดออกแกบอกไม่ใช่ชาวบ้านนะคนแกะดินระเบิดเป็นทหารช่างจากพิษณุโลกเดินทางมาถอดดินระเบิดแล้วก็ทิ้งปลอกเหล็กอยู่ตรงนั้นแหละแล้วทีนี้พอมันเหลือแต่ปลอกเหล็กใหญ่ๆแกก็บอกคนงานรถไฟกับชาวบ้านชักลากใส่ล้อเกวียนจากจุดเกิดเหตุแหละชาวบ้านจะเดินขบวนแห่แห่ไปทำอะไรแห่ไปทำระฆังวัดนั่นเองฉะนั้นร้านเราจึงสามารถเอาข้อมูลต่างๆมาเปลี่ยนจากลบเป็นบวกได้ใครจะว่าคนแพร่โง่คนว่าไม่ได้นะไงเพราะว่าปั๊บคุณแตะเสรีไทยแล้วแตะเรื่องพระแตะเรื่องที่เขาเอาความคิดครีเอทีฟมาเปลี่ยนจากวิกฤตให้เป็นโอกาสต่างหากแต่ว่ามันก็ไม่หมูนะเพราะว่าตอนที่ผมตั้งชื่อว่ากาแฟแห่ระเบิดเนี่ยโอ้ตอนนั้นโดนด่าเยอะมากครับผมเพราะว่าจู่ๆเอาคำที่คนแพร่ไม่อยากไม่ชอบเนี่ยมาตั้งชื่อว่ากาแฟแห่ระเบิดเนี่ยโอ้พี่ผมเจอโดนมาด่าฝากคนมาด่าสารพัดโดนด่าเลยผมว่ามันดังแน่นอน แต่ทีนี้ทำยังไงดีเพราะว่าคนที่เขาขับรถผ่านเขาไม่ยอมขึ้นมาดูไงโดยเฉพาะคนแพร่เขาไม่ขึ้นมาดูข้อมูลอ่ะทำไงอ่ะเขาฟันว่าเราบ้าไปแล้วอ่ะทีนี้ทำไงผมชอบอ่ะ <laughs> ยิ่งโดนด่าผมยิ่งชอบเนี้ยผมก็เอาข้อมูลชุดนี้ฉายโชว์กลางเมืองแพร่อะไรเงี้ยในงานเทศกาลอวดเก่าตอนนั้นททท.เขาอยากทำการท่องเที่ยวแห่ระเบิดแต่บอกผอ.บอกทำไม่ได้อาจารย์ต้อมเพราะว่าแรงต้านสูงมหาศาลมากโอ้พี่มันหนักจริงๆนะตอนนั้นน่ะแล้วทีนี้ผมก็ฉายโชว์เสร็จปั๊บงานนั้นผมก็แจกใบปลิวประวัติแห่ระเบิดเป็นพันๆใบนะไม่มีใครทิ้งสักใบเลยหลังจากนั้นมันเกิดปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมากคือเด็กๆจากทุกโรงเรียนในเมืองแพร่จะต้องมาทำรายงานเรื่องแพร่แห่ระเบิดที่นี่แล้วเขาก็กลับไปเล่าเพื่อนๆครูบาอาจารย์เขาฟังเป็นการติดอาวุธทางปัญญาอย่างง่ายๆเลยแล้วหลังจากนั้นครับยังไม่พอครับความโชคดีอีกอย่างหนึ่งของผมเปิดร้านปี51เนาะปี54พระเทพเสร็จมาปรากฏว่าในวังเขาอยากรู้เรื่องแห่ระเบิดพระนางข้าหลวงมากระซิบบอกว่าเรื่องนี้ดังในวังเลยนะพระเทพอยากรู้เรื่องแห่ระเบิดเป็นยังไงให้ถวายรายงานพระองค์ท่านด้วยในงานที่ในวันที่ผมถวายรายงานเนี่ยมันน่าสนุกตรงที่ว่าคนที่ต่อต้านกับผมอะยืนอยู่ข้างหลังสักเกือบหมดเลยแล้วผมยืนอยู่ข้างหน้า จากคนบ้าพี่คนบ้าที่ทำเรื่องบ้าๆกลายเป็นคนมีบุญนะพี่ เข้าใจไหมหลังจากทุกหน่วยงานก็เลยหันมา support หมดเลยนี่สิ่งที่ผมเปลี่ยนจากนั้นก็เปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับเรื่องแห่ระเบิดไปโดยสิ้นเชิงทุกหน่วยงานกลับมา support หมดแล้วก็มีคนก็มาเที่ยวมาดูประวัติแล้วก็จุดระเบิดเชื่อมไปยังแหล่งท่องเที่ยวต่างๆอำเภอลองมันเป็นเหตุให้อำเภอลองปัจจุบันขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของเมืองแพร่ละในเรื่องการท่องเที่ยวทั้งที่เมื่อก่อนอำเภอลองคือที่โหลเลยนะไม่มีใครมาเลยจุดระเบิดที่จุดนี้พอมันเริ่ม success เนี่ย คนก็เริ่มมาชมผมแล้วแต่ผมไม่ค่อยชอบคำชมผมชอบโดนด่า ก็เลยมาหาเรื่องต่อไอ้สถานีรถไฟบ้านปินถ้าพวกพี่ไปเที่ยวนะ สถานีรถไฟบ้านปินเนี่ยนี่คือภาพปัจจุบัน อันนี้ตอนสัก 60 ปีก่อน ติด1 ใน 7สถานีรถไฟที่สวยที่สุดในประเทศไทย แต่จุดเริ่มต้นมันไม่สวยงามพี่จุดเริ่มต้นปั๊บมันจะโดนรื้อ เพราะตอนนั้นรถไฟรางคู่มันจะเข้ามา แล้วก็เขาจะรื้อปั๊บผมว่าบ้านเราแปลกไปแล้วไงบ้าไปแล้วของดีๆรื้อทิ้งหมดเลยอย่างเงี้ยผมก็เลยทำเรื่องอนุรักษ์ขึ้นมา ถามว่าทำไมทรงเยอรมันมาอยู่บ้านปินทำไมทรง Bavarian style ไม่อยู่เด่นชัยลำปางหรือเชียงใหม่ มาตั้งชัดๆอยู่ตรงกลางป่าบ้านปินทำไม ถ้าดูภายนอกก็แค่สวยแต่มันไม่พอครับปรากฏว่าผมค้นปรากฏว่านี่คืออนุสรณ์สถานพระอัจฉริยภาพล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 เพราะเป็นการต่อสู้ของรัชกาลที่ 5 ในสมัยในยุคนั้นเองเนี่ย พระองค์เสด็จประพาสยุโรป2ครั้ง ครั้งที่2ไปเน้นเยอรมันเลยนะ เอาเยอรมันมาทำทางรถไฟสายเหนือเพื่อคานอำนาจอังกฤษ เพราะนั้นอังกฤษยึดพม่ายึดจีนยึดอินเดีย อังกฤษยึดแหลมมาลายูและสิงคโปร์มาเลอังกฤษทำทางรถไฟสายใต้ไปจนถึงบางกอกน้อย สายใต้ทั้งหมดอยู่ภายใต้เขตอิทธิพลอังกฤษ และอังกฤษมาขอร.5ตอนมาขอทำทางรถไฟสายเหนือด้วย ที่คิดดูท่านร.5ยอมนี่ซวยเลยนะ เพราะอังกฤษวางแผนจะเชื่อม อาณานิคมทั้งเอเชียด้วยทางรถไฟมาตั้งแต่100 กว่าปีแล้วนะครับความจริงต้องเบี่ยงออกทางเชียงรายไปทางเชียงของหน่อยนึงรัชกาลที่ต้องเบี่ยงมาทางเชียงใหม่ และทำให้ไซส์ทางรถไฟทำไมถึงไม่เท่ากัน มันคือการวางสนุกกันนั่นเองนะครับ ดังนั้นการปรากฏตัวของศิลปะเยอรมันที่บ้านปิ่นอันดับแรกคือเพื่อคานอำนาจอังกฤษ เพราะ ตอนนั้น แล้วก็เหตุผลที่2ก็คือว่าทำไมต้องเป็นบ้านปิ่นด้วยทำไมไม่ขยับไปปางป่วยผาคอผาคันเป็นบ้านปิ่นทำไมปรากฏว่าตรงนี้คือยุทธศาสตร์ครับพี่ถ้าเราหันหน้าทางทิศใต้นะ ข้ามภูเขาไป 20-30 กิโลทางขวามือคือจังหวัดลำปาง ตรงไปสุโขทัยเบี่ยงซ้ายอุตรดิตถ์ แพร่น่านนี่คือยุทธศาสตร์ครับพี่ฉะนั้นการ mark จุดตรงนี้เพราะตอนนี้สมัยนั้นจากบ้านปิ่นมาสร้างเสร็จก่อนลำปางและเชียงใหม่ไง ตอนนั้นเหตุการณ์ยังไม่สงบนิ่งถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาปั๊บเนี่ยสยามส่งทหารมาปูพรมควบคุม5จังหวัดตอนนั้นได้เลยนะครับผมอันที่3แล้วทำไมต้องเป็นสร้างเป็นทรงนี้ที่บ้านปิ่น เรารู้ว่าการก่อกบฏเงี้ยวเนี่ยเกิดขึ้นอำเภอเมืองแพร่ก็จริงใช่ไหมแล้วแหล่งซ่องสุมกบฏเงี้ยวที่ไหนอ่ะนี่แหละครับพี่นี่คือเมืองกบฏเลยนะ หน้าธนาคารกรุงไทยจนถึงสนามกีฬาคือลานประหารเงี้ยวทั้งสิ้นบางเมืองกลายเป็นเมืองร้างไปเลยนะเพราะว่าหลังจากพญาสุรศักดิ์มนตรีปราบกบฏเงี้ยวเมืองแพร่ปั๊บส่งทหารมาฆ่าล้างโคตรทั้งเมืองนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่าทำไม ตรงนี้คือยุทธศาสตร์ทำไมต้อง mark จุดตรงนี้ไว้และที่4ทำไมต้องเป็นทรงเยอรมันที่บ้านปิ่นถ้าพวกพี่ๆไปเที่ยวบ้านทรงยุโรปส่วนใหญ่ทั่วภาคเหนือนะบ้านวงบุรีคุ้มเจ้าหลวงเชียงใหม่เชียงรายพวกนี้เป็นทรงอังกฤษซะส่วนใหญ่ ประเทศที่มันเก่งๆมันจะใช้ศิลปะนำใช่ไหมใช้ว่า ginger อังกฤษเนี่ยเป็น gingerbread ด้วย gingerbread นะครับผมจะมีแงกๆงอๆเขาอะ แต่ แล้วทีนี้แถวนี้คือบริเวณนักล่าอาณานิคมพี่บอมเบย์เบอร์มาอีสเอเชียทิกฝรั่งอยู่แถวนี้นะแล้วตอนนั้นบ้านปิ่นมาสร้างเสร็จก่อนลำปางและเชียงใหม่พี่จินตนาการดิพวกนั้นกำลังภูมิใจว่าฉันกำลังจะยึดภาคเหนือ แล้วขี่ช้างขี่ม้า มาจากบ้านทรงอังกฤษขี่ช้างขี่ม้า มาขึ้นรถไฟที่บ้านปิ่น ตกใจไหมเจอทรงเยอรมันตั้งอยู่กลางป่า มันคือการประกาศสงครามด้วยศิลปะของรัชกาลที่ 5 ผมต้องการบอกว่า เฮ้ย เพื่อนข้าเข้ามาในพื้นที่ภาคเหนือแล้วนะเว้ย ดังนั้นกระบวนการในการออกแบบการดีไซน์ทุกอย่างมันมีเหตุและผลซ้อนลงไปเป็น 7-8 ชั้นเนี่ยนะครับผม นี่คือ เสร็จตอนร.6ก็จริงแต่ผมให้เครดิตรัชกาลที่ 5 เพราะพระองค์วางรากฐาน และถามว่าพระองค์คิดได้อย่างไร จริงๆจริงๆนะ character ความเป็นผู้นำของพระองค์ที่ประเทศไทยรัฐไทยไม่ยอมเอามาใช้เลย character ของรัชกาลที่ 5 คือพระองค์มีความเป็นกษัตริย์ที่ถ่อมพระทัย เรามักจะตัดให้พระองค์เป็นสมมุติเทพเป็นเสด็จพ่อร.5อย่างเดียวเลย แต่จริงๆของความถ่อมพระทัยอะไรไปดูให้ดีคณะที่ปรึกษาของพระองค์100 กว่าคนนะ100 กว่าคนเนี่ยฝรั่งล้วนๆเลย พระองค์ฟังฝรั่งแล้วก็สู้กับฝรั่ง เก่งไหมล่ะ ความเก่งผมไม่ได้คิดเองแต่แบบต้องฟังประมวลข้อมูลแล้วก็ฟังเสียงของพวกกลุ่มที่อยู่ไม่รู้จะไว้ใจได้หรือเปล่าแต่ก็ต้องมาประมวลนะฮะนี่คือ อนุสรณ์สถานของรัชกาลที่ 5นะครับผมอันนี้ก็ success ไปแล้วปัจจุบันก็ติด1 ใน 7สถานีไฟที่สวยที่สุดในประเทศไทย แต่ถามว่าง่ายไหมก็ไม่ง่ายครับ ผมก็โดนตราหน้าไอ้ตัวขัดขวางความเจริญเอาความเจริญทำไมต้องรื้อทำลายด้วยวะคุณก็เบี่ยงทางรถไฟไปหน่อยสิจริงไหมผมจบเรียนลาดกระบังมารู้ดีมันไม่ยาก แต่เรารู้ว่าความมักง่ายของนโยบายแห่งรัฐไทยเป็นไงคิดในห้องแอร์กรุงเทพแล้วก็กระจายปูรื้อมันทั้งประเทศนั่นแหละนะนี่คือปัญหานะครับผม
ไปเป็นอะไรนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับเป็นประธานอะไรนะประธานรถของที่นี่เลยใช่ไหมครับ
วิทยากร
ผมนะฮะ
ครับผม
อ๋อ ก็จะมีคนก็เชิญไปพูดอยู่เรื่อยๆครับผมวันนี้ก็ผมก็ใช้ตรงนี้เป็นห้องเรียน
อ๋อ อ๋อ
ปัจจุบันมันเป็นห้องเรียนของสี่มหาลัยแล้วที่เขาจะมาเรียนประวัติศาสตร์แล้วก็เรียนกระบวนการพัฒนาเมืองด้วยประวัติศาสตร์ครับผม
อืม
พอร้านกาแฟเราจะพูดถึงเรื่องจริง ๆ แล้วพูดถึงการพัฒนาเมืองที่
ครับ
คือถ้าคนแพร่ไม่รู้ประวัติศาสตร์รากเหง้าของตัวเองเนี่ย
ก็จะนะ
มันจะไม่มีประโยชน์เราทำท่อง
จะไม่มี
บอกตรงๆว่า
เที่ยวโดย
แล้วจริงๆตั้งเดิมไม่ใช่คนที่นี่เลยใช่ไหมครับ
เพื่อนก็ไม่รู้เรื่องแบบนี้เลย
ผมเป็นคนบ้านปิ่นเนี่ยคนแพร่เลย
อ๋อบ้านปีนี่เหรอ
อ้าว
โอ้พี่ถ้าไม่ใช่คนแพร่ตั้งชื่อนี้มันตายได้
ตายเลย
ตายได้
โอ้
ตายได้
มาก
ครับผม
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวแวะ
ครับผม
มากนะครับ
มาอีกนะคะ
ครับ
ได้แวะมาแน่นอนเลยเนาะ
ถ้าแวะมาพี่ทวงนะ บอกไป5%เล่าไปเรียบร้อยแล้วขอ95ที่เหลือ